สวัสดีค่ะ วิถีอีสานบ้านยายปริก พาเลาะสวนยายท้องพี่น้อง อู้บักนาวบักนาวอยู่นี่คือบ่เป็นหยังหนอมาอยู่เฮียนเป็นบักนาวเป็นโรค อยู่เฮียนอยู่บ้านยายปริก
ยางเอามาบ่
ร่วงหมดพี่น้องกำลังเป็นดอกอยู่บ้าน
ปล่อยแล้วไปหลัง
ไปเก็บปลาซอยยาย
เออเป็นจังซี่นี่ เป็นจังซี่อยู่บ้าน เป็นแบบนี้ อันนี้อยู่สวนยาย ยายทอง อืมอันนี้พ่อเก็บแล้วกัน โอ้ยพ่อเก็บเก็บ ไป ไปเฮ็ดยำพี่น้อง ลูกที่พ่อเก็บเลยเหลืองเหลือง เก็บไปเฮ็ดยำ ไปทำยำวุ้นเส้นกินดีกว่า <laughs> สามหน่วยพอ ไปพาไปชมสวน ยายทองมาเมืองนี่พี่น้องกลับกล้องให้ดูนะคะนี่ อันนี้เป็นบัวไอเป็นหอมบัวหอมบัวบ้านนี่พี่น้องนี่ มันเฮ็ดไว้แล้วเอาพันธุ์นี่นี่ นะ ผลยาวหอดผลบู้ได้แปลงยาวขนาดอันนี้เพิ่นก็ปลูกแตง ปลูกถั่ว ปลูกไว้ถ้ากินเราเหลือกินก็ขาย จำหน่าย บักม่วงต้นนี้มาออกดอกเป็นหน่วยละต้นนี้ อืมเป็นหน่วยไว้จ้ะ อืมมะม่วง อืม มะม่วงพันธุ์หยังนี่
มองสา
โอ้ม่วงสร้างเอาเป็นหยังล่ะเธอนั่น
พริกสี
เอาเธอเป็นหยังเธอ มึงเป็นหยังล่ะทาง <laughs> เธอเป็นหยังมาม่วนอยู่กับป้าบักพริกจังสิอยู่นี่ลูก อืม
กระเทียม
เอาแล้ว
กระเทียม
อันนี้กระเทียมบ่นี่เอาแล้วบ่เห็นกระเทียมละค่ะ ไอ้โตต้นกระเทียมอยู่สิ <laughs> มีต้นโอ้นี่มีอยู่พี่น้องต้นกระเทียมโอ้ยเดี๋ยว ลงหมอหาเด้อต้นกระเทียมนี่ <laughs> โอ้ยบ่เอาหญ้าจักเทีย
เอาบ่ทัน
เอาจังสี่มันมันสิเป็นหัวให้ล่ะ
เอาอุ้ยต้นบักพริกสีห่างเหนียว
อืม
เอาบ่ทัน
จังสี่ต้องเอาหญ้าพี่น้องมันจังสิอืมโอ้หญ้าก็เอาออกยากดินดินแน่นดินแน่นเพราะว่าหากเขา หากเขายาวใหญ่แล้วอืมต้นกระเทียมปลูกเอาหัวพี่น้อง
โอ้ย
เอาแล้วเป็นหยังล่ะนั่นมาทั้งเช้าอีกบ่เธอ
อืม
<laughs> โอ้ยอยากหัวว่าแมวบ่บ่มีสื่อ แล้วบ่ตั้งชื่อให้เขาอืมจำต้นซ้ำนี่ก็เป็นหน่วยละตัวนี้ บักพริกเพิ่นแหม่เอามาเป็นหน่วยไว้จ้านี่บักพริกแหม่ เอาทางพุ่นเพิ่นเก็บบักทั่วไปเบิ่งพี่น้องไปเบิ่ง เอาปีนี้ปลูกบ่หลายตะจ่อย ปลูกบ่หลายคือเก่าตัวนี้ อืม บักพริกแหม่ เอาจูเทียมันยาวมาฮอดพี่แล้วล่ะ บ่แม่นบ่ อู้บักพริกหยังมา อันนั้นแต่ฮะนี่มาแสนเหลนแต่ฮะนี่เป็น <laughs> เป็นหน่วยแล้ว <laughs> มึงแหน่ต้นซ้ำนี่มึงหน่วยกักซากอยู่พี่น้องล่ะ
โอ้เป็นตั้งแต่น้อย
เอาแล้วมาเป็นต้นบักพริกหน่วยเป็นหน่วยตะน้อยจ้านี่ ต้นของมันหน่อยหน่วยใหญ่แล้วก็กำลังเป็นหน่วย โอ้อันนี้บักพริกอันนี้จินดา พริกจินดาอันนี้บักพริกน้อยพริกตุ่มพี่น้อง สวนพริกเดี๋ยวก็ได้มาเก็บพริกแล้วนะ ทุกคน พาชมสวนยายทอง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน พริกพริกแผ่นดินกินพริกดินกินบ่อดบ่อยากเพิ่นว่าแม่นอีหลี บักถั่วมีหยังของเดียวซะบ่ หรือปลูกที่หลังอ๋อได้ซ้ำนี่ก็ได้กินได้พี่น้องแล้วบักถั่ว หอยย้ำยางอยู่ ทางนี้ก็เป็นข้าวโพดข้าวโพดแลบ่นี่ ข้าวโพดอันนั้น บ่มอมแมมบ่ เอาข้าวโพดเหลืองก็เป็นนั่นมันเป็นต้นสีจังซี่ซะบ่ ต้นสีแหล่ๆอันนี้เป็นข้าวโพดเหลืองข้าวโพดข้าวโพดเอ่อสวีทพี่น้อง อันนี้บักมองนี่ก็เป็นบักเขือโอ้มีสุยางแต่นี่ นี่ยังละบักแตงบักแตง เออบักแตงกะยังพี่น้องละ แตงมาแตง เขาบอกซุมือนี่เขาบอกว่ามันมีโรคมาใหม่พี่น้องต้อง เอาเอาผลไม้ออกมาก็ต้องล้าง ปลูกผักปลูกมีต้องล้างก่อนจังจังกินได้อยู่ ว่าโรคมาจากอันหยัง โรคมาจากไอ้นี่บักเขือคืนบ่จอยนี่ เออเขือคืนพลอยก็ย้อนว่าอยู่อันมันสีคือจังอยู่เฮียนน่ะแหม เขาแม่อ้วนก็ได้กินละงามงามเขือคืนพลอยเพิ่นละดกคักดกคักเด้นี่ อยู่เฮียนก็ เอออยู่เฮียนก็ปลูกไว้คือกัน แต่ว่ามันแซ่บกว่าบักเขือคืนเปาะไอ้บักเขือเปาะเนาะเพราะว่ามันหวานไหม พี่น้องดกเขือ เขือเขือนี่ดูแลง่ายเขือคืนเขือคืนนี่นี่เขือคืนพลอยเขือคืนเปาะ ดอกกระหล่ำกระปลูกอยู่ตัวนี้
บักพริกหวานบ่ถูกหยังหน่วยมันคือเบม
ใส่บักพริกหวานก็มีบ่
หน่วยมันคือเบมจังซั่น
โอ้บักถั่วแม่ มีสุยางสุแนวพี่น้องเอ้ยสวนนี่พ่อเก็บแล้วตัวนี้จอยถั่ว น้องจอนอ๋อทางนี้ก็อ๋อมันปลูก แซมๆกันไปตีมีสุยาง เพิ่นก็เฮ็ดอันอ๋อปลูกอ๋อตั้งใจปลูกบังลมให้พริกตีมั่งนั่นล่ะมั่งอันนี้เพิ่นละข้างเพิ่นคือแน่นอน <laughs> ใส่ใส่ต้นหญ้าเป็นข้างพี่น้อง แน่นอนบ่ ใส่อันนี้ให้เป็นประโยชน์เนาะอืม อืมบูบักถั่วหน่วยใหญ่แท้นี่ อ๋อมีทำนี่ก็ได้ขายละเด้อนี่บักถั่วนี่มันจะหน่วยใหญ่
หมด
อืม
อันนี้มดคือมาสุดยอดแต่ว่า
พอเก็บแล้ว มดแดงไฟบ่
เช้านี้บุกอมก็ถือจ๋อ
เอา อ่ะ อืมนั่นได้หน่วยนึงข้างล่างลูก มันอยากสิแก่แล้วเด้อ
อ๋อ
อ๋อบักพริกตุ่มกำลังเป็นหน่วยน้อยๆกำลังเป็นหน่วยโอ้ยปลูกปลูกไว้แซมข้างหมดเลยตอนนี้บักทั่วเพราะว่าบักกันล้มมาสั่นเออภูมิปัญญาเฮาเนาะภูมิปัญญาชาวบ้านโอ้บักพริกอย่าว่าเป็นคือเก่าเด้อปีนี้เพราะงามๆแล้วเอาบ่ทันบักพริกแหม <laughs> โอ้ยสวนบักพริกเพิ่นพี่น้องล่ะอันบักอันนั่นดกบ่น้องอ๋อมปีนี้อะไรไหมไอ้บักม่วงไหมบักม่วงเขาหน่วยต้นเขากินน่ะไหม
กูบอกพี่หน่อยก็ไปไกลไว้บอกจังไดจังว่าหน่อย
โอ้ตอนตะกี้มันไม่หอดพุ่นเด้
เอากับฟังท่านน่ะก็เป็นบักทั่วก็บักแตงอะเดี๋ยว
โอ้แมนแมนอันนี้มันเป็นบักพริกเนาะ
มันเต็มไปเบิด
เออสวนพริกเพิ่นโอ้ยแต่ว่าปลูกบักพริกตุ้มหลายกว่าตัวนี้บ่แน่นะมันอาจสิแพงขึ้นเนาะพริกตุ้มพริกตุ้มพริกน้อยพี่น้อง
ปลูกไว้ทำบ้าน
สวนยายทองสวนน้องจอยคนขยันคนทางนี้ก็เป็นบักทั่วอะไรยังอะอะไรอะ
มีอยู่สามต้นอ่ะ
โอ้บอก <laughs> โอ้สิได้สิได้กินมันนั่นข้าวโพดหวานอยู่นี่แล้วบาทนี่ปีนี้มาเก็บบักพริกก็สิได้กินข้าวโพดเด้อบาทนี่พี่น้องเอ้ยโอ้สุอย่างสุแนวอันนี้หยังบักอือวะนี่อืมอันนี้บักอือพี่น้องนี่ละคนขยันใช้กระบอกโอ้บรรยากาศบรรยากาศยามแลงอากาศดีๆเลยโอ้ยนกเขาเจ้าวานเขาเขาเจ้าปันนาปุ่นมีแต่นกอันนั้นไหมนกเอี้ยงนกนกขายาวอย่างนกนกนกเจ้าขาวแล้วก็นกไอ้นกปากห่างอยู่น้ำกันพี่น้องมันกลับกล้องให้เบิ่งเนี่ยวิถีธรรมชาติบ้านๆเนาะอ่ะปันนาเขาก็จะมีนกมีอย่างมาถ่ากินแมงถ่ากินหอยเนาะดูเออปีนี้บักม่วงคือบ่ดกเนาะสุเทียนเป็นดอกเต็มแล้วเด้นี่ปีนี้ว่าท่านเห็นโอ้ว่าท่านเห็นมีดอกอยู่เนาะจอนจอนอืมร้านนี้นะผู้อื่นได้พี่น้องบรรยากาศธรรมชาติบ้านๆสวนยายทองสวนตาพงพี่น้องละสวนเป็นสวนใหญ่เนาะเกษตรบ้านๆเกษตรพอเพียงเกษตรผสมผสาน
แต่ยังว่ามันมีอยู่สามต้นสี่ต้น
วิธี
มันอันนั้นแตก
โอ้นี่บ่บักพริกหวานโอ้นี่บ่นุว่า
ซึ่งมันเป็นหยังหน่วยมันคือืเบม
อ ม โอ้ มันหน่วยบ่ทันได้นั่นเท่าใดตัวนี้
มันเบมมันเบม
อืมก็เป็นหน่วยเป็นอยู่ตัวล่ะมันหมดแล้วบ่เบี้ยมัน ยายก็สิซื้อว่าสิเอามาปลูกคือกัน
หนูลงไว้มันมีอยู่สิบ
ยายเคยปลูกคือกันมันนั่งบ่ทัน
มันมีอยู่สิบต้นมันถือปุ๋ยไอ้ท้องแค่เดียวเหลือซ้ำนี่
เตี้ย โอ้ <laughs> เนาะ แม่นอยู่ตอนนี้มันบ่ มันสิโอ้ยอันนี้ห่างกว่าเก่าพร้อม เฮ็ดร่องห่างกว่าเก่า โอ้ยงามหลายตอนซ้อนพี่น้องล่ะ โอ้ บักพริกสวนบักพริกโอ้ สวนพริกเกษตรเกษตรเริ่มจะได้ใกล้สิได้เก็บแล้ววู้หน่วยเพิ่น อ๋อมัน รายได้แต่ละมือว่า ว่าได้ค่าค่าน้ำค่าน้ำมันเนาะ <laughs> เก็บถั่ว นี่เริ่มเป็นหน่วยงามแล้ว เดี๋ยวก็ได้เก็บแล้วปีนี้เออหลายแล้วทางนี้ก็เต็มหมดต้น บักพริกตุ้มบักพริกตุ้ม สะเดาต้นน่ะเป็นดอกแล้วบ่ อ๋อจนว่าแก่ติ
ยางบานอีกเป็นหน่วยพะเฮง
เดี๋ยว
อืม
อ้วนสวนป้าหน้าที่หลายล่ะ
ต้นไหนมันแก่
บรรยากาศ เจ้าของสวนพี่น้อง คนขยัน อุ้ยของกวางดีคัก <laughs> คือสิบ่ได้ตดใส่กันแล้วเนาะปีนี้ยายยายยายนวล <laughs> คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่เอาสวนพริกงามๆไม่ชมพี่น้อง
สวนนี่มันจังงามสวนนั่นบ่ปานใดสองสวน
สวนพริกที่ยายปิกเคยเก็บ งามคักพี่น้องเอ้ยเข้าเจ้า ปีนี้ก็ไอ้พริกยังราคาแพง ดีใจน้ำเพิ่นเพิ่นขยันปลูกมีที่ปลูกเนาะพี่น้อง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินวิธีบ้านๆ ขอบคุณนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย โอ้ย